สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุก คน ทุกคนคะวันนี้แม่ปูนะคะ จะพาทุกคนมา ทำอะไรง่ายๆ เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนไม่กล้าทำค่ะทุกคน นะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ชวนชมค่ะทุกคน เป็นการขยายพันธุ์แบบไหนล่ะ แบบตัดกิ่งชำค่ะทุกคน วันนี้เราเริ่มจากนี่เลย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อันนี้คือเป็นยักษ์ดำนะคะ ที่แม่ปูเคยตัดกิ่งไปแล้ว แล้วกิ่งเขาก็แตกออกนะทุกคน แตกยาวเลย เนี่ย แตกเยอะมากนะคะ ก็เลยแม่ปูก็เลยมีมีมีแรงบันดาลใจที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าตัดแต่งกิ่งไปเถอะค่ะ ยังไงเขาก็ไม่ตายนะคะ คือถ้าเขาไม่แช่น้ำอ่ะ ยังไงชวนชมก็ไม่ตายแน่นอนนะคะ วันนี้แม่ปูจะมาตัดทดกิ่งนะ แล้วก็ไปชำในทรายนะทุกคน แม่ปูจะเลือกตัด ไม้ที่กิ่งเขาแบบ ยังไม่ออกดอกนะคะ ซึ่งไม้บางกิ่งอ่ะเขาออกดอกแล้ว แล้วพอเราจะตัดไปชำอ่ะ เราก็เสียดายนะทุกคน อย่างเช่นต้นนี้นะ ต้นเนี้ยดอกกำลังออกเนาะ ถ้าเราตัดอ่ะ ก็เสียดาย เดี๋ยวแม่ปูจะต้นเนี้ยจะตัดทดอย่างเช่นกิ่งนี้ เพราะเราอยากให้เป็นทรงพุ่มใช่ไหม อันไหนยาวเกินขอบเขตเราก็จะตัดออกต้นนู้นนะคะ เราจะตัด แต่ง อันนี้ก็จะตัดนะทุกคน เพราะว่าต้นนี้ดอกสวยเหมือนกัน แม่ปูจะตัดไว้ที่โคนเลยเนี่ย ที่โคนตรงนี้เลยนะทุกคน ก็ตัดประมาณนี้เนาะ เปลือกเขาเน่านิดนึง ก็ ก็จะเป็นทรงพุ่ม แล้วกิ่งเขาก็เป็นลำยาว เราก็เอามาชำได้อีกนะ ต้นนี้เหมือนกัน ก็จะตัด ต้นนี้ก็เป็น กิ่ง เขาเรียกอะไรคะ กิ่ง กิ่ง กิ่งตอน ไม่ใช่กิ่งตอน เป็นนั่งแท่นมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด มีอะไรบ้างที่แม่ปูตัดเนาะ กิ่งนี้ เนี่ยทุกคนมันกำลังจะออกดอก แทงดอกแล้วเนี่ย ถ้าตัวที่จะแทงดอกแม่ปูจะไว้ก่อนนะคะ ไว้ดูดอกเขาก่อนเนาะ มาทุกคนเรามาเริ่มตัดกันเลยนะ ทุกคนมันมีหลายต้นมากเลยนะ แม่ปูตัดทุกต้นนะ ที่เขายังไม่ออกดอกนะทุกคน มาเราเริ่มตัดเลยนะ เนี่ยทุกคน ดอกนี้สวยมากเลยนะทุกคน นี่ สวยไหมหวานมาก นี่ ทุกคนสรุปแม่ปูจะตัดทุกต้นเลยนะ ที่เนี่ยต้นเนี้ยจะตัด ตัดพร้อมกันนะทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมที่แม่ปูตัดรอบก่อน เนี่ย ตัดแล้วมันยาวขึ้นแล้วเนาะ เราจะตัดประมาณไหน เราจะตัดประมาณนี้แหละ เนี่ย เพื่อให้เขาแตกกิ่งอีกนะคะ แล้วก็แม่ปูตัดสินใจแล้ว จะตัดเลยนะทุกคน ไม่รอ ไม่รอเวลาแล้วนะ เพราะว่า บางทีเราไม่มีเวลาไง ก็ตัดเลย เขาจะออกดอกก็ไม่เป็นไร ต้นนี้นะทุกคนแม่ปูจะทำเป็นทรงแบบ อันนี้หนึ่งชั้น แล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งชั้นนะคะ ส่วนด้านบน ด้านบนก็ตรงนี้ก็อีกชั้นหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นสองชั้น ชั้นนี้ แล้วก็ชั้นนี้ อ่า ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เราจะตัด ตัดทรง คือ ต้นนี้ดูดอกของเขานะทุกคน ดอกเขาจะเป็นสีนี้ ชัดไหมคะ ตอน ตอนบานตอนแรกก็จะออกเป็นเหลืองนะคะทุกคน แต่พอ เอ่อ พอสักพักหนึ่งจะออกเป็นสีขาว ขาวชมพู นะทุกคน แม่ปูจะตัดเฉพาะกิ่งที่เขาแบบ เขาเกินมา เขา ไม่ ไม่เข้าพวกอ่ะ เออเนี่ย ประมาณนี้ ให้มัน ระดับเดียวกัน แต่ส่วนที่ออกดอกแล้วแม่ปูจะ ต้นนี้ตัดใจไม่ได้ก็เอาไว้ให้เขาบานก่อนเนาะ ค่อย ค่อยตัดเขาอีกทีหนึ่ง ก็จะมีกิ่งนี้ที่ยาวออกมา ที่ยาวกว่าพวกอะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทรงพุ่ม เกือบเป็นทรงพุ่มแล้วนะคะ ต้นนี้ดอกเขาจะชั้นเดียวเป็นสีแดงนะทุกคน สีแดง นะ ต้นนี้แม่ปูจะทรงพุ่ม แล้วก็มีกิ่งนี้ค่ะทุกคน กิ่งเนี้ย ก็คือเป็นกิ่งแม่เป็นฮอลแลนด์ กิ่งแม่นะทุกคน เป็นยาวเลยแหละ ตัดค่ะทุกคน ตัดตัดตัด ตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ ต้นนี้ก็บางส่วน ต้นนี้เป็นสองชั้นนะคะ เราไม่ต้องกลัวนะว่า มันจะไม่แตกยอดนะทุกคน ยิ่งเราตัดช่วงนี้นะ ร้อนแห้ง ยังไงก็ไม่ตายนะทุกคน แต่ถ้าหน้าฝนอาจจะติดเชื้อรา หรือไม่ก็ติดเชื้อราแล้วเน่าได้ แต่หน้าร้อน ร้อนแห้งแบบนี้รับรองไม่เป็นไรนะคะ ขนาดนี้แม่ปุ๊รดน้ำวันเว้นวันนะทุกคน แล้วมาดูนะคะ อันนี้คือกิ่งต่างๆที่ แม่ปุ๊เอามา เอามา เอามาเสียบไว้ เราตัดตัดแล้วเราก็มาเสียบเนาะ ก็คิดว่ารากน่าจะเริ่มออกแล้วแหละ อันนี้ก็ของยักษ์ดำ ยักษ์ดำก็คือต้นนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว อันนี้กิ่งเขายังอ่อนอยู่ เขาก็ยังไม่ ยังไม่ดำเนาะ แต่ถ้ากิ่งเขาแก่ไป เขาก็จะเริ่มดำนะทุกคน ทุกคนคะเราจะชำในในทรายนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ทรายร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ด้านล่างประมาณ ประมาณครึ่ง ครึ่งกระถางแม่ปูใส่ดินปลูกปกตินะคะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นทรายนะคะทุกคน <coughs> ก่อนอื่นก่อนที่เราจะชำ แม่ปูจะตัดใบเขาก่อนนะคะ เพื่อลดการคายน้ำเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อน ร้อนมากๆนะคะ แต่จริงๆเราจะไม่ตัดก็ได้นะ นี่ ขนาด หรือเราจะไม่ตัดดีค่ะทุกคน ขนาดว่าเป็น เป็นราชินี ราชินีพันดอกแม่ปุ๊กก็ ชำทั้งใบแบบนี้นะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วกิ่งเขาจะยังไม่ยังไม่ร่วงใบยังไม่ร่วงทันทีนะทุกคน เราก็จะได้ชมดอก ของชวนชมไปสักระยะหนึ่งนะคะทุกคน จากนั้นเราก็รดน้ำเลยนะทุกคน แม่ปูวางไว้ตรงช่วงเช้าเนี่ย ตรงนี้จะมีแดดเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายก็จะจะรำไรอ่ะ โอ้ไม่ ช่วง ช่วงบ่ายนี้คือไม่มีแดดเลยเนาะ ก็ ช่วงนี้แดดแรงเราก็หลบหลบแดดหน่อยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปแม่ปูจะพาทุกคนมาติดตามว่า ต้นชวนชมของเราจะรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กรณีเราเอามาชำไว้แบบนี้นะทุกคน คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า